สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ จะพาพี่น้องนะครับ มาแนะนำเกี่ยวกับการที่ อายุ ย่างเข้า2 เดือนแล้ว ว่าเราจะใส่ปุ๋ยอิหยังดี นะครับผมการดูแลมันสำปะหลังนะครับผมการดูแลมันสำปะหลังนี่ดูแลง่ายนะครับผมและก็การใส่ปุ๋ยง่ายแต่ว่าเราต้องใส่ให้ถูกช่วงถูกจังหวะนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเฮ็ดจังไดมันเราจังจะ มีการเจริญเติบโตที่เร็ว นะครับผมการเจริญเติบโตที่เร็ว และก็เฮ็ดให้มันเนี่ย คุ้มร่องได้เร็วจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าในร่องมันนะครับในช่วงนี้นะครับ มันกำลังมีการเจริญเติบโตที่ดี ในช่วงจังหวะนี้เราต้องหาปุ๋ยมาใส่บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหยอดในช่วงแรกก็คือเป็น 4600 ให้หยอดนะครับ หรือว่าพี่น้องอยากจะหยอดสู่15ก็ได้นะครับ15 15 15ก็ได้นะครับผมเป็นการบำรุงนะครับเป็นการบำรุง ในช่วงนี้นะครับ ถ้า จะให้ง่ายและก็ลดต้นทุนก็คือ ใส่ในรูปแบบปุ๋ยฉีดนะครับฉีดพ่นทั้งใบ นะฉีดพ่นทั้งใบนะครับบ่ว่าจะเป็นฮอร์โมนต่างๆนะครับเร่งต้นเร่งใบก็มีคือกันมีขายตามท้องตลาดนะครับเฮามาละลายน้ำฉีดนะครับเฮาจะลดการใส่ แรงงานลง นะครับ บ่ได้จ้างคนมาหยอดบ่ได้จ้างคนมาใส่นะครับแต่ว่าเฮาก็ พูดถึงว่าเฮา ฉีดเองเลยนะครับผมผสมแล้วก็ฉีดเองสามารถฉีดได้หลายไร่เฮาต้องฉีดตอนเช้านะครับ หรือพี่น้องอยาก ใส่ปุ๋ยฉีดก็คือแนะนำให้เป็นตัวเลขที่หลายนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านี่หลายนะครับเฮาเน้นเป็นตัวหน้าหลายนะครับมาละลายน้ำใส่ถังแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยทั้งใบนะครับหรือว่าผมใส่อยู่เป็นประจำก็คือ2555นะครับหรือว่า20 20 55หรือว่า20 10 10จังซี่ก็ได้นะครับผมเป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีด นะครับผมฉีดพ่นทั้งใบเร่งต้นเร่งใบให้เพิ่นใหญ่เร็วนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับมีน้ำมีปุ๋ย มันเฮาใหญ่เร็วปีนี้นะครับน้ำฝนนะครับหรือว่าฝนตกเร็วนะครับอันจะเฮ็ดให้เฮาเนี่ย ดูแลรักษามันได้เร็วขึ้นนะครับเฮ็ดให้มันเฮาต้นใหญ่เร็วนะครับเฮาต้องใส่ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับเป็นจังหวะที่ใส่นะครับหลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วนะครับได้เดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับพี่น้องบางท่านก็ปลูกแต่หัวปีก็ได้ประมาณ2เดือนแล้วนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับต้นเพิ่นนะครับผมงามเร็วนะครับในช่วงนี้ก็คือช่วงฝนตกนะครับมันเฮ็ดให้มีการเจริญเติบโตดีนะครับของมันสำปะหลังของเฮานะครับให้เร่งใส่ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับถ้าผู้ใดมีเวลาก็ฉีดทุก15วันนะครับปุ๋ยเกรด2555นะครับละลายน้ำฉีดแต่นะครับอย่าลืมใส่น้ำยาเร่งรากเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้ำยาเร่งรากจะเฮ็ดให้ มันเฮาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ ซอยให้มันเฮาเนี่ยแตกรากได้หลาย นะครับ จากรากจะกลายเป็นหัวมัน หนึ่ง หัวมันจะดกนะครับ สองนะครับ หัวมันจะยาวนะครับ มีน้ำหนักดีนะครับ ยาวมีน้ำหนักดีนะครับ อัตราต่อไร่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผม ปีที่แล้วนะครับ พี่น้องบางท่านก็เข้ามาชมคลิปที่ช้า เพราะว่า ปลูกมันไปได้ 5 เดือน 6 เดือนแล้วนะครับ ปลูกมันได้ 5 เดือน 6 เดือนแล้ว หัวแต่มาเห็นคลิปเพิ่นว่านะครับ สูตรเฮ็ดให้หัวมันยาวหัวมันดกนะครับ ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ ฉีดในช่วงอายุมันที่ยังบ่ทันได้ หลายเกินไปนะครับผม ถ้าเกิน 5 เดือน 6 เดือนไปแล้วนะครับ ก็บ่มีค่านะครับ ถ้าผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไป แต่ในช่วงแรกๆนะครับ ให้ผสมเข้าไปในช่วงอายุ 1 ถึง 2 เดือน 3 เดือน เฮาผสมเข้าไป มันจะเฮ็ดให้นะครับผม มันเฮาเนี่ยนะครับ หนึ่ง ยาว ดกนะครับ น้ำหนักดี นะครับ และก็เพิ่มอัตราต่อไร่ขึ้นมาอีก นะครับ อย่าลืมเด้อครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคนะครับ ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ มันเนี่ย หัวดกหัวยาวนะครับ ให้ผสมน้ำยาเร่งรากฉีดไปพร้อมกันกับ ปุ๋ยน้ำนะครับผม ห้ามลืมนะครับ นี่คือสูตร หัวมันดก หัวมันยาว น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงพร้อมนะครับผม การที่จะมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์คือกันเด้พี่น้องนะครับ สายพันธุ์คือกันนะครับ เว้ากันตามหลักความจริงนะครับ เว้ากันตามหลักความจริง มันสายพันธุ์ 81 ส่วนใหญ่จะบ่ค่อยมีแป้ง แต่ข้อดีของเพิ่นก็คือน้ำหนักดีนะฮะ เปอร์เซ็นต์แป้งจะต่ำแต่น้ำหนักดี ถ้าผู้ใดขายตามร้านทั่วไปนะครับ ขายตามร้านทั่วไปบ่ได้ไปวัดแป้งนะครับ หัวมันสายพันธุ์ 81 น้ำหนักดี นะฮะ แต่นะครับ แต่ ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่นะครับ สายพันธุ์ที่เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ บ่ว่าจะเป็น เกษตรศาสตร์บ่ว่าจะเป็น ห้วยบงนะฮะ ซุมนี้นี่เป็นสายพันธุ์ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูง ตระกูลระยองนะครับ ตระกูลระยอง 11 จังซี่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ ถ้าเฮาได้ จะนำไปขายตามโรงงานทั่วไป เฮาก็ เลือกใช้สายพันธุ์นี้นะครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ